ศิลปินคนแรกของค่ายคือใครคะ
ก็เป็นลำไยเลยครับ อาจารย์ตั้งชื่อให้ใหม่ มีให้เลือกอยู่ว่า สำเพ็งเด้งดี <laughs> ชื่อสำเพ็งเด้งดีเพราะเห็นน้องเนี่ย เต้นดี
คิวงานแน่นไปจนถึงปี 68
68 ตอนนี้ไหลไปถึงกรกฎาแล้วครับ
ก็คือเต็มทุกวัน
48 งานบางเดือนสูงสุดได้ 50 งาน รับได้ 6 คิว อยู่ 2 วันติดกันลำไยเสียงหาย ต้องให้น้องนักร้องอีกคนหนึ่งเป็นคนร้องเพลงลำไยแทนหมดทั้ง 17 เพลงใน 1 ชั่วโมง
และอีกหนึ่งกระแสก็คือยูกิ
ครับ
คนอาจจะคาดหวังไหมคะที่เขาบอกโอ๊ยอาจารย์เอามาปั้นแต่ทำไมยังแบบเอาเหมือนเอาไปเทียบกับพี่ลำไยจะวันเกิดยายแพทละอยากจ้างจังเลยอยากจ้างพี่ลำไยมาแล้วก็อยากจ้างแดนเซอร์ผู้ชายสองคนนั้นด้วย
ครับ ผู้ชาย โอ้โห
ก็คือฟูอยู่แล้ววันเกิดในวัย38ปีค่ะอาจารย์
ครับ ก็น่าจะอยู่ประมาณแต่200,000
2,000 ไม่ติด
200,000
อ๋องั้นหนูเอาครึ่งวงได้ไหมคะ
ครับ